ติ้ง
ทำสิกิน
ได้จักนานนั่น
เก็บกระเทียม
เบิดเลยบัดนี้
อันรุ่นนี้
ขนกระเทียมลงรถกระเทียม
นั่งอีกอยู่
ซุปซุปนี่สิดองบ่นี่
กระเทียมอะไรคะ
บัวแทงขึ้นนี่
กระเทียมอะไรคะ กระเทียมออร์แกนิกเหรอคะ
เดี๋ยวจะนี่ จะนี่สิ
กระเทียมอินทรีย์ค่ะ
มันขึ้นไปหา
มาตากติบัดนี้
อืม
ตากบ่ทันมันคือบ่ให้มันแก่กว่านี้นะ
มันจะแก้แล้วเด็ด
แก่มากคักๆเด้นี่
แก้มันหนีไปบ่ได้แล้ว
แก่ใส่รถมา
แก้มันหนีไปบ่ได้ขาดมัดบ่ได้
ไปขาย เออมึงไปตอนแนวตั้งหากบ่
อืม
มึงไปเอาซุปนี้โลด
กับซุ้มนี่ละ
เอาเด้อ
อืม
หอมใหญ่มันกู้แล้วไปแล้วว่ะ
นี่ดิ นี่เงี้ยเปิดมันจัง
บ่เอาซุป ซุปใหญ่ๆนี่แหม
เปิดดูไหมป้า
อืม
เปิด
นี่มันเป็นเงี้ยนบ่หรือวะ
เปิดดูสิคะ ผีกล่องหนึ่งพี่น้อง บุ้ยพี่น้องไผ
เห็นปะ
โอ้นี่บ่ นี่มันนี่
ว้าวกระเทียมใหญ่
นี่เขาเฮ็ด
โอ้ย หอมแดง หอมแขกใหญ่
นี่
พี่น้องขา
เอา
โอ้
เดี๋ยวเอานี่ก็
เอานั่งแบบนั่งแบบ กระเทียมซ้ำนั่งแบบเลย <laughs> หอม หอมแดงเท่านางแบบเลย
หอมแขกหอมแขกหอมแขก
เออ หอมแขก
แขก มันข้างกับต้านไหม ปุ่มมาเลยเออจังไง
นี่บ่เออเอาเอา
พูดน่ะโอ้ย
เฮ้ ย อย่างสวยน่ะ
แล้วก็คัดแล้วก็มันทาน
<laughs> หอมแขก หอมแขกใหญ่ มีกระเทียมด้วย นี่ กระเทียม
เงียบแสงงาม
แต่หัวใหญ่ๆเลย
อืม ป๊าด พี่น้องเบิ่งหัว หัวหอมแขกไหม นี่ หัวใหญ่มาก เต็มเลย
เฮ็ดหยังน่ะคือในนี่ว่าต้องเป็นหวัดเป็นไข้ต้องเข้ามานี่จังถือกลิ่นหอมจังค่อยนั่น
เรียบร้อยยังวะ
นี่
มันจังลง
คืนข้ามของกันวะ
หอมเต็มเลย
จังลงว่าติ
อืม ซึ่งเงี้ยนก็มีเลย
นี่ก็หอม หอมแขกเต็มเลย คุณเนาะ
เอาว่ามันนั่นเอาแล้วเขาไปโลดบ่แม่นติ
อืม
ดูสิ
ยามใดเขาเอา
จึง
ฮะ
เต็มเลย
แห้งแล้วพุ่นบ่เขาจังเอา
อืม ซึ่งเงี้ยนก็มี สิไปท่าเพื่อทำ
นี่แม่เฒ่า นี่แม่เฒ่า
รีวิวแม่นเบิด
ก็ต้องให้มันไอ้นี่ก่อน ให้มันแห้งก่อน
ไง ถ้าจะมันขึ้นล่ามันหยังดอกก็ไม่โดนนะ
ย้อนแสง
เอาเขาก็สิมาเอาแล้วพ่อมันเขาก็เอาหัวหน้ามาเอาแล้ว
ติ
กระเทียมออร์แกนิก พี่น้องค่ะ ดูสิ
มันสิเฮ็ดดอกมันแหม
ยาวไปนู่นเลย
เออเออ
นู่นน่ะ
เขา
เต็มเลย
เออเออเออนี่มันอยู่ได้ติเทิงเฮียนโอ้อันขึ้นเฮียน้
โอ
เก็บของเขา
คุณน่ะ
ไทยเอาผู้เดียวโลดไป
กระเทียมออร์แกนิก
เออเฮ็ดเฮียนไว้ถ้าตากหอมตากนี่แหละครับ
เออ
ตากหอมตากกระเทียมนี่แหละบ่ตากก็บ่ได้
บนบ้านไม่ต้องตากอะไรนะคะ ตากแค่หอมกับกระเทียม ไม่ต้องอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งส่งมา
เยอะมาก